มาเบิ่งฮังนกเนาะ ฮังนกงามงาม ฮังน้อยๆ แต่ว่างามงาม สิอยู่เทิงต้นจาน อยู่ในต้นจาน นี่มาเบิ่งพี่น้อง มันคือสิค่อยขนมาทีละเส้น ทีละเส้น เบิ่งเด้อ มีแต่เส้นหญ้า เส้นน้อยๆ กำลังเฮ็ดฮัง น่าสิบ่ทันได้มาอยู่ กำลังเฮ็ดแล้ว เพราะว่ายังใหม่ๆ อยู่ นี่จ้ะ เฮ็ดจังบ่ทันแล้วเลย แต่ว่าละเอียดแฮง เบิ่งติ แต่ละเส้น ขนแต่ละเส้นมาอยู่ เพื่อสิแล้วแต่ละฮัง โอ้ ความอดทนสูงขนาดเลย จักฮังนกหยังแล้วบ่จักคือกัน เห็นแต่ฮังมัน แต่ว่าบ่เห็นนก เห็นแต่ฮังนก โอ้ มันจะงามขนาดเลย มันเฮ็ดแบบละเอียดเลย จ้ะ เฮ็ดแบบละเอียดสวยงามแฮง เบิ่งเบิ่งเด้อจ้ะ วนไปสาน สานจนได้เป็นอันนี้พู้น เป็นฮัง ใช้เวลาเฮิงขนาดแต่ละเส้น ที่เส้นน้อยๆ นี่ โอ้ ไปดึงเอาจิกเอาแต่ละเส้น แต่ละเส้นเพื่อสิได้ฮังหนึ่ง ใช้เวลาเฮิง ความพยายาม ความอดทนของนก อดทนขนาดเพื่อสิได้ฮังหนึ่ง โอ้ สานงามแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย พู้น ละเอียดขนาดเลยฮังนกฮังนี้ จะพามาเบิ่งฮังนกว่าฮังนกงามๆ เพื่อมันสิเฮ็ดไหน โอ้ จ้ะ สวยงาม